สวัสดีค่ะ พบกับพี่อูนะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อูนะคะ สนุกไหมคะน้องๆกับทุกๆวันที่พี่อูนะคะ มาวาดรูปแพนเค้กตัวการ์ตูนให้ดูนะคะ แพนเค้กของเรานะคะวาดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะไปแบ่งปันรับประทานกันนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หรือกับเพื่อนๆของน้องๆนะคะ แพนเค้กมีประโยชน์นะคะ ใส่นมใส่ไข่ด้วยนะคะ ทานเป็นของว่างหรืออาหารเช้านะคะ ได้สบายๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะน้องคนไหนนะคะ จะวาดรูปตัวการ์ตูนแพนเค้กนะคะ ไปด้วยกันกับพี่อูนะคะ เรามา checklist อุปกรณ์กันค่ะ เตรียมพร้อมหรือยังเอ่ย เตาแพนเค้กมีหรือยังจ๊ะ แล้วก็พายางซิลิโคนค่ะสำหรับใช้กลับด้านแพนเค้กของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ แป้งแพนเค้กค่ะ ที่ผสมสำเร็จรูปผสมสีเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะใช้งานนะคะ แบบตัวการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ และจานน่ารักน่ารักนะคะ ที่วาดเสร็จแล้วเราจะใส่ชิ้นงานกันนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ปลอกแขนค่ะ ป้องกันความร้อนหรือเสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ เวลาที่น้องๆวาดชิ้นงานหลายชิ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแขนของเราจะร้อนนะคะ ใครเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ไปวาดแพนเค้กตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกันกับพี่อุ๊กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะมาวาดนะคะตัวการ์ตูนนะคะบนเตาแพนเค้กให้น้องๆดูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะตัวที่พี่อุ๊จะวาดนะคะเขาชื่อว่า Deery Lou นะคะ เป็นตัวการ์ตูนนะคะที่อยู่ในคอลเลกชันของ sanrio นะคะ เขากำเนิดขึ้นตอนปี สองพันสอง นะคะ เขาเป็นกวางสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ลายมีแต้มด้วยสีชมพูนะคะ วันเกิดของ Deery Lou นะคะ ก็คือวันที่ แปด มกราคมนะคะ Deery Lou เนี่ยก็อาศัยอยู่ในป่าสายรุ้งนะคะ แล้วก็มีเพื่อนชื่อ Queenie Lou นะคะ เป็นหงส์แสนสวยนะคะ และก็มีเพื่อนอีกหนึ่งตัวนะคะ ชื่อว่า Bearly Lou นะคะ เป็นหมีนะคะที่เป็นมิตรแล้วก็น่ารักมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ Deery Lou เนี่ยเป็นกวางเพศชายนะคะที่น่ารักมากๆนะคะ ตอนนี้พี่อุนะคะก็วาดร่างตัวกวาง Deery Lou นะคะ ด้วยแป้งแพนเค้กผสมสีดำนะคะ เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังวาดลายบนตัวของเขานะคะ อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยพี่อุ๊นะคะก็จะ ค่อยๆทยอยลงสีนะคะ ด้วยการใช้แป้งแพนเค้กนะคะ ที่ผสมสีผสมอาหารนะคะ สังเกตไหมคะว่าในขณะที่พี่อุ๊วาดนะคะ แพนเค้กนะคะ บนเตานะคะ มันก็จะไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องความร้อนเท่าไหร่ว่าแป้งจะไหม้ไหมนะคะ หรือว่ามือจะร้อนไหม เพราะว่าพี่อุ๊เนี่ยใช้เตาแบบเตาไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็ตอนที่เราวาดนะคะ แล้วก็ลงสีนะคะ พี่อุ๊ก็จะยังไม่เร่งเตานั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยวาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ พี่อุ๊ก็กำลังทยอยลงสีนะคะ ของตัวกวางนะคะ น้องๆนะคะ ใครที่จะหัดวาดตามพี่อุ๊นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ น้องๆก็เหมือนกับเรานะคะ วาดรูปศิลปะนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่อุ๊ก็มาวาดบนเตาแพนเค้กนะคะ ก็ทำให้อ่างานศิลปะของเรานะคะ สามารถนำไปรับประทานแบ่งปันกันได้กับเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นกิจกรรมที่น้องๆนะคะ ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ในวันหยุดนะคะ ก็สนุกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าเวลาที่เราวาดแพนเค้กนะคะ สีหรือว่าลวดลายหรือว่าแบบที่เราวาดออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใกล้เคียงกับแบบที่เราตั้งไว้ตอนแรก ไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ การวาดรูปเนี่ยเป็นงานศิลปะนะคะ เราพอใจยังไงเนี่ยตามจินตนาการของเราเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมองว่าเราจะวาดออกมาแล้วเป็นยังไง อย่างตัวพี่อูเองเนี่ยแรกๆก็วาดไม่เก่งหรอกค่ะ แต่พอพี่อูเนี่ยวาดบ่อยเข้าบ่อยเข้านะคะ ก็เกิดความชำนาญมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ชิ้นงานเนี่ยที่วาดออกมาทุกครั้งนะคะ ก็ค่อนข้างจะเหมือนแบบที่พี่อูเตรียมไว้ค่อนข้างจะมากนะคะ อ่า นี่ค่ะ พี่อูก็ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อูก็เลือกที่จะตัดขอบนะคะ ของกวาง Deery Lou ของพี่อูนะคะ ด้วยสีฟ้านะคะ เพิ่มความสดใสนะคะ พอเราลงสีครบแล้ว พี่อูจะต้องเร่งไฟขึ้นนิดนึง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้แป้งแพนเค้กสุกหนึ่งครั้งก่อนนะคะ แล้วพี่อูก็จะเอาแป้งแพนเค้กแบบไม่ผสมสีอะไรเลยนะคะ มาระบายทับลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยหนาขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราวาดภาพบนเตาแพนเค้กเนี่ย ถ้าแป้งมันบางเนี่ย ตอนที่เรากลับเนี่ย บางครั้งนะคะ มันจะกลับยากนะคะ ยิ่งถ้าเกิดชิ้นงานเนี่ยชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ กลับยากแล้วชิ้นงานก็อาจจะขาดได้นะคะ แล้วเราก็รอให้แป้งแพนเค้กสุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอแป้งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆนะคะ แซะนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ค่อยๆแซะเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ พอแซะเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับด้านนั่นเองนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ กวาง Deery Lou ของพี่อุ๊นะคะ เรียบร้อยแล้ว พี่อุ๊ก็จะตักใส่จานแพนเค้กที่พี่อุ๊เตรียมไว้ แล้วก็ไปรับประทานค่ะ น่ารักไหมคะ ให้น้องๆมีวันดีๆนะคะ แล้วก็อร่อยกับการรับประทานแพนเค้กกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ สนุกไหมคะสำหรับกิจกรรมนะคะ วาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะ ที่พี่อุนะคะ มาวาดให้น้องๆดูทุกวันนะคะ การวาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะ เป็นประโยชน์กับพัฒนาการของน้องๆมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าน้องๆนะคะจะได้ฝึกนะคะ การคิดการตัดสินใจนะคะ การเลือกสีนะคะ ที่จะมาลงตัวการ์ตูนนะคะ แล้วก็การจินตนาการนะคะ ว่าเราต้องการจะวาดตัวการ์ตูนตัวไหนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อในส่วนของมือด้วยนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับพัฒนาการของน้องๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับวัยเด็กสำหรับการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆนะคะ วาดแพนเค้กการ์ตูนเสร็จแล้วนะคะ ก็อวดคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วก็ไปแบ่งปันกันรับประทานกับเพื่อนๆนะคะ หรือสำหรับครอบครัวไหนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะทำกิจกรรมวาดแพนเค้กการ์ตูนด้วยกันกับน้องๆนะคะ ก็ขอให้รับประทานด้วยกันอย่าง enjoy มีความสุขนะคะ และยังไงนะคะ พี่อูก็ฝากนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามช่องวาดรูปง่ายๆนะคะ สไตล์พี่อุด้วยนะคะ และนะคะอย่าลืมนะคะ แอดไลน์แอดของพี่อุด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ สเต็ปพื้นฐานนะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มวาดรูปนะคะ แพนเค้กการ์ตูนนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง จะเตรียมตัวยังไง และมันดียังไงกับลูกๆของเรานะคะ แอดไลน์แอดได้เลยค่ะ พี่อูนะคะ มีสเต็ปพื้นฐานเหล่านี้นะคะ แจกฟรีค่ะ โหลดไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่อูนะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพี่อูในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย